สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พบกับช่องพากินพาเที่ยวอีกแล้ว ในวันนี้ผมจะพาเที่ยวที่บ้านผมเองครับ จะพาไปดูธรรมชาติสวยๆ ต้นไม้ที่ปลูกไว้เยอะแยะมากมายในบ้านนะครับ ผลหมากรากไม้ก็มีพืชผักสวนครัวก็มีนะครับ โดยเฉพาะต้นมะละกอปลูกไว้หลายต้นมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันครับ ไปเจอกันในคลิปนะครับ เรามาเริ่มจากต้นนี้ก่อนเลยนะครับ หน้าบ้านในบ้านครับ นี่ต้นมะละกอต้นแรกครับ โอ้โหต้นสูงมากนะครับ ดอกออกลูกออกแล้วครับ นี่ลูกเล็กนิดเดียวนะครับ นี่นี่นี่เพิ่งออกครับ นี่ ตรงนี้ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาไว้ทำอาหารทำส้มตำกินครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าบ้านกัน มีเป็นดงเลย ต้นมะละกอนี่แหละเออไปไปกัน ตามมาตามมาตามทางทางนี้เลยเดินมาเดินมา โอ้โหหญ้าเขียวขจีเลยนะ ตามมาตามมาตามมาครับ ตามมาตามมาเรื่อยๆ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 นี่ไง มะละกอเห็นไหมครับ โอ้โหเป็นดงเลย เป็นมะละกอแคะนะครับเนี่ย ลูกยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าเป็นดงสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ข้างหลังนั่นที่เห็นใบยาวๆ ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นดินว่างเปล่า ซึ่งคุณแม่เขาน่าจะหว่านเม็ดพริกสวนไว้นะครับ เดี๋ยววันหนึ่งคงจะขึ้นนะครับ ช่วงเนี้ย ฝนตกทุกวันนะครับ มาเรื่อยๆก็จะเจอต้นกล้วย นะครับ อีกเมตรหนึ่งก็ต้นกล้วย อีกเมตรหนึ่งก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยทั้งนั้นเลยครับ เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ปลูกไว้เยอะๆ เอาไว้ทำกินนะครับ นี่นะครับ ต้นมะนาว กำลังตัดอยู่ครับ ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆ เดี๋ยวจะย้ายออกไป ปลูกหน้าบ้านนะครับ ต้นมะนาวครับ ต้นมะนาว เอามันตัดยากขนาดนั้นเลยล่ะ
มันใหญ่มันแข็ง แต่ไกลเรา
กิ่งใหญ่ครับ
แต่ไกลเรามันไม่ดีแล้ว โอ้ยฉีกแล้ว
ตัดยากครับกิ่งมันใหญ่ ตัดตกแต่งกิ่งต้นมะนาวนะครับ เพื่อที่ให้มันสวยนะครับ เอาก้านที่ยื่นออกมาออกให้หมดนะครับ แล้วเอาไปปลูกหน้าบ้าน เพื่อที่จะให้มันงอกงามมาใหม่นะครับ เพื่อจะมีลูกให้เราเนี่ยเอาไว้ทำอาหารกินนะครับสำหรับต้นมะนาวต้นนี้ครับ สำหรับตอนนี้ก็ตัดตกแต่งกิ่งเสร็จแล้วครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนใครรู้บ้างต้นนี้ต้นอะไร ต้นนี้เขาเรียกกันต้นผงชูรสนะครับ มี เอาไปทำกับข้าวกินได้นะครับเนี่ย ต้นผงชูรส เราพามาดูกันที่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านผมเอง นี่ต้นอะไรเอ่ย ต้นขนุนครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีลูกนะครับ ถ้ามีลูกทิ้งโอ้โห ลูกดกเป็นลูก องุ่นเลยครับ ตอนนี้ก็มี ลูกเล็กๆครับเพิ่งเกิดนี่เลยครับ แต่ผมถ่ายไปดูใกล้ๆนี่ครับออกมา สองลูกยาวๆนะครับ ที่จริงแล้ว ลูกขนุนเขาจะเป็นกลมๆแล้วก็มีหลายลูกมาก เป็นพวงอย่างกับลูกองุ่นเลยนะครับ นี่แหละครับ ต้นขนุนปลูกมาก็ประมาณ สิบกว่าปีแล้วครับ ต้นก็ จะใหญ่พอสมควรอยู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ที่ผมให้ดูทั้งหมดเนี่ยสวยสดงดงามทั้งนั้นครับ มีทั้งต้นไม้ มีทั้งพืชผักสวนครัวที่ทำเก็บไว้กินนะครับ คลิปต่อไปจะมีอะไรอีก ผมจะพาไปดูอะไรอีก ต้องคอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับเฮ้เฮ้ฮิฮิ